Fitting แล้วละคร
อ๋อโอ้โหรัก หน้าตาดีนะเนี่ย ก็ใช่ค่ะ fitting ไปแล้วพรุ่งนี้ fitting วันที่2พรุ่งนี้จะเป็นฟิตรุ่นแม่ค่ะพรุ่งนี้จะเปิดตัวรุ่นแม่ ก็เรื่องนี้เราก็ได้รับเกียรติจากยายแย้มนะคะมันเล่นด้วย โชคดีมากเลยอ่ะที่ติดต่อพี่ต้องเหน่งก่อนที่ยายแย้มแกจะดังมากเพราะตอนนี้แกไม่ว่างเลยอ่ะ ก็พรุ่งนี้จะมี fitting พี่ต้องเหน่งพี่อุ๋ม พี่เหมียวบวรรัตน์มีพี่เง็ก พรุ่งนี้ก็จะมาเป็นรุ่นใหญ่แบบว่ามันจะทำอะไรสนุกสนุกกันนะคะ
พอ fitting ที่ผ่านมามีอะไรต้องปรับต้องอะไรบ้างไหม
ก็มีเรื่องลุคของแมทนิดนึงค่ะที่กำลังคุยกันอยู่ว่าจะทำยังไงให้ลงตัวอะไรเงี้ยค่ะ คือตรงนั้นไม่ค่อยอยากให้น้องใส่วิกเพราะพอใส่วิกปุ๊บมันใช้เวลาแล้วก็มันเหมือนว่าโทษนะคะ เหมือนพอเราตอน fitting อ่ะมันมีเวลาทำมันเย็น เขาก็จะโอเคแหละแต่เราก็ห่วงว่าเดี๋ยวพอไปออกกองเนี่ย มันรีบมันร้อนใส่ทั้งวันใส่ใส่ถอดถอดอะไรเงี้ย ก็เลยกำลังพยายามหากันอยู่ว่าทำยังไงให้ มันเหมาะกับบท แล้วก็ทำงานง่ายทั้งในส่วนเราแล้วก็ส่วนนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามจะนึกถึงตัวเขาเป็นหลักว่าถ้าเป็นเราอ่ะเราต้องเล่นแล้ว คือวันนั้นน่ะสงสารแมทมากแมทเปลี่ยนทั้งหมด5ลุคอ่ะตอนนั้นก็เลยไม่ได้ไปแบบพออันไหนที่มันยังไม่ลงตัวก็เอ๊ะโอเคโน้ตไว้ก่อน แล้วก็กลับมาประชุมกันก็เพิ่งคุยกันเคลียร์อีกรอบว่าโอเคเราขอเปลี่ยนแมทตรงนี้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของบอมนะครับหลายคนก็เป็นห่วงบอมพอสมควร
เรื่อง acting
ใช่ acting
วันนี้บอมก็ไปเรียนอยู่ค่ะ จริงๆตรงนั้นว่าบอมไม่ค่อยบอมอะ acting ไม่น่าเป็นห่วงเท่าว่า ถ้าเขาเกร็งแล้วเขาไม่สนิทเขาจะเหมือนเขาจะกังวลขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยอย่างวันที่ fitting กันเนี่ยก็จะเป็นบอมแมทพี่คริส พอบอมอยู่กับน้องแพรจะลื่นไหลมากเพราะเขาสนิทกันหรืออยู่กับ น้องบอยชื่ออะไรนะคนเล็ก พัดหรือพอบอมอยู่กับพัดเนี้ยก็จะน่ารักมากน่ารักแบบเร็วเลยแหละ แต่พอบอมถ่ายคู่กับพี่คิดกับแมทปุ๊บ บอมก็จะแบบเกร็งแข็งขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นเพราะว่า ตรงนั้นว่าเขายังกลัวมันเหมือนเขาแบบ เหมือนเขาเกร็ง ใช่นักแสดงรุ่นพี่อ่ะ เขาก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าอย่างวันนี้ก็ให้เขาไปเรียนด้วยกัน แม้จะเจอบอมในคลาสเป็นครั้งแรก ก็เราอยู่ทั้งวันแบบมีเข้ากับเข้าออกกับเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยวันนี้ทั้งวันเลย
แต่กระแสวิจารณ์มาด้านลบตั้งแต่ก่อนที่ละครจะฉาย on air เลยอย่างเงี้ยเราน้อยใจปะคะ ว่าแบบพระเอกไม่น่าเป็นบอมนู่นนี่มาวิจารณ์มาเยอะในเน็ต
แต่เห็นคนเชียร์บอมเยอะเหมือนกันนะ ใน IG โดนัท โดนัทว่าคือคนคงอาจจะเป็นห่วงเรื่อง acting แหละ แต่ว่าสำหรับโดนัทรู้สึกว่ามันก็ต้องให้โอกาสอะมันเหมือนเขาใหม่มากอะเขาเล่นไม่กี่เรื่องเองอะโหแล้ว มันก็ต้องให้โอกาสเขาเราเองบางวันเรายังทำได้ไม่ดีเลยโดนัทไม่ค่อยกังวลจริงๆโดนัทก็อะไปให้ acting coach เขาเตรียมให้ ปรับพื้นฐานการแสดงปรับทัศนคติทำความเข้าใจบท แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันหน้าเซตเพราะว่าบอมเนี่ยโดนัทเคยให้มาลอง cast แล้ว แล้วก็พอใส่อะไรให้เขาอะค่ะเขาได้ทำได้ดีแต่เหมือนเขาต้องเข้าใจแล้วเขาต้องสบายใจมากๆที่จะทำอะไรเงี้ย
พี่โดนัทให้กำลังใจน้องเขายังไงบ้างคะเพราะว่าน้องก็เจอก็ค่อนข้างหนัก
ก็จะโดนัทชอบแกล้งก็จะซ้ำเติม <laughs> ตลอดอะไรเงี้ยว่าเธอเล่นมันดีๆอะไรเงี้ยก็โดนัทว่าเขารู้เขาก็จะบอกตลอดว่าเขาพยายามนะอะไรเงี้ยเราก็เหมือนโดนัทจะเป็นแนวหาทางแก้ไขมากกว่าว่าพอเห็นปุ๊บเอ้ยบอมมีตรงปัญหาตรงนี้ก็จะโทรหา acting coach ว่าเอ้ยพี่ล่อมเราควรจะทำเวิร์กช็อปยังไงที่ช่วยแก้เขาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะโน้ตไปให้คุณครูพี่ล่มว่าบอมนี่นะวันนี้เราเห็นว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องนี้อะไรเงี้ยใช่
แต่คนก็เหมือนติดภาพของบอมในแบบลุคนั้นไปแล้วอะค่ะมันก็เหมือนจะสร้างกระแสในด้านลบของเราในละครของเราอะ
ต้นไม้
ก็ไม่นะไม่นะ
แต่คือเราโอเคกับพระนางคู่นี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
โอเคคือพอได้แมทมาค่ะก็โล่งใจมากเลยว่ามันน่าจะลงตัวแล้วก็อย่างตัวบอมอะค่ะบทเรื่องเนี้ยที่เขาเล่นอะโดนัทว่าถ้าเขาทำได้ดีๆอะคนจะรักเขาทั้งๆที่ในเรื่องเนี่ยมันเขาไม่ได้เป็นคนดีมากนะแต่ว่าโดนัทว่าถ้าเขาทำได้เนี่ยมันน่าจะดีกับตัวเขามากๆเลย
ก็เหมือนเป็นแบบกระแสมาแบบว่าพี่โดนัทขอให้ช่องขอพระนางคู่หนึ่งไปแต่ไม่ได้กลับได้คู่นี้มา
แล้วอีกคู่นี้มา
จริงๆเสนอไปหลายคนมากค่ะแล้วตอนนี้นักแสดงช่อง3น้อยไม่พออะไรอย่างเงี้ยก็สุดแค้นแสนรักถึงเป็นรุ่นอย่างนี้กันหมด <laughs> ก็คือมันไม่นักแสดงไม่พอจริงๆแล้วก็เราก็รออย่างเราได้คนแรกคือพี่ชาคริตพอได้พี่คริตปุ๊บเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะแล้วใครที่จะเหมาะพอเป็นพี่ชาคริตปุ๊บช่องก็อยากให้เราอ่ะลองใช้บอมเขาก็ถามสนใจบอมไหมเราก็บอกโอเคเพราะฉะนั้นไม่มีแบบอีอะเลยนะก็แบบโอเคเลยเพราะว่าคนที่เราขอไปเรารู้อยู่แล้วเราเห็นคิวอ่ะแล้วเราขอไปช้าไงมันเป็นไปไม่ได้หรอกส่วนแมทเนี่ยก็เรา cast นางเอกใหม่อยู่ 2-3 รอบแล้วมันไม่ลงตัวเล่นดีนะคะแต่แบบบทมันยากอ่ะบทมันเรียกร้องมากอ่ะมันก็เลยก็คุยใหม่กับช่องว่าโอ้ทำยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแมทมันจะเสร็จก็ได้แมทมาตอนนั้นก็โล่งเลยพอวันที่เห็น fitting แบบโหสบายใจมาก
พี่โดแต่ว่ามันมีกระแสโจมตีมาถึงละครเราเนอะตั้งแต่ยังไม่ on ว่าถึงทำไมถึงเอาบอมมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงแบบเขามองว่าเออละครมันต้องแป๊กหรืออาจจะไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันอาจจะไม่ดังอะไร
ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะดูก่อนสิ
เสียกำลังใจไหมคะเขาวิจารณ์หนักมากเลยอ่ะ
โอ้นี่เรานั้นรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาตรงนั้นผ่านเรื่องมาเยอะมากทั้งข่าวทั้ง ปีก่อนไม่มีละคร on เลยนะแต่เป็นข่าวทุกวันแล้วก็ทำหนังอะไรเงี้ยมันก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วพอมันถึงตอนนี้โดนัทรู้สึกว่าโดนัทโฟกัสเรื่องงานดีกว่าเดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่าแล้วก็ถามกังวลไหมกังวลมากเหมือนกันไม่รู้ว่าตัวเองแบบ จะทำได้ยังไงถามเราจะไปกังวลนักแสดงคงไม่ได้เราต้องกังวลตัวเราก่อนแล้วว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันเนี้ยกังวลแล้วก็พยายามคือโดนัทก็รู้ว่าในสิ่งที่โดนัทเป็นและสิ่งที่โดนัทชอบอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบนึกออกปะแต่พอเราทำละครเราทำให้คนดูดูอะค่ะแล้วก็คนดูละครบ้านเราเขาก็มีรสนิยมของเขาแบบนึงที่มันเป็นแบบสิ่งที่เขาชอบเลยอ่ะเราก็ต้องหาตรงกลางแล้วก็ความเป็นสถานี character ของสถานีเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็ต้องหา balance ว่าเราจะทำงานยังไงให้เราสถานีคนดู happy ซึ่งมันยากนะจริงๆก็ตอนนี้เราก็เลยอ่ะต้องพยายามทำการบ้านให้เยอะๆอย่างเงี้ย ช่วงนี้กำลังเริ่มสรุปแล้วว่าจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ค่ะเดี๋ยวดูหลังจากพรุ่งนี้ที่ fitting อีกรุ่นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะคุยแล้วก็จะมี test ถ่ายเพราะว่าในเรื่องมันแมทต้องเป็นแฝด เราก็อยากจะมั่นใจก่อนว่าเราจะเข้าใจเรื่อง CG จริงๆแล้วไม่ให้เกิดปัญหาการถ่ายทำอะไรเงี้ยเพราะโดนัทก็ไม่ได้เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกอะค่ะก็เลยจะมี test ถ่ายก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะ เปิดกล้องเดือนมิถุนาเนี่ยคิวบวงสรวงก็มาแล้ว
เรื่องแรกก็แบบเจอจัดเต็มซะแล้วเนาะ
เจอจัด
ท้อ
โอ้ยมันอยู่แล้วโดนัททำแบบโดนัทรู้สึกว่ามันเรื่องแรกยังไงมันโดนอยู่แล้วล่ะจะเป็นหนังเป็นละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเครียดมันก็เท่านั้นน่ะก็ชิลดีกว่า
ไม่ท้อเนาะ
มีอะไรจะฝากบอกคนดูไหมคะแบบให้เปิดใจแบบว่า
ก็นั่นแหละก็อยากเดี๋ยวรอดูก่อนยังไม่ได้ถ่ายเลยเออนะแล้วอยากให้ เป็นกำลังใจให้กันนะคะเพราะว่าก็เครียดเหมือนกัน นะ
ไม่ท้อเนาะ
ฮะ
ไม่ท้อเนาะ
ไม่โอ๊ยมันผ่านหมดแล้วมันแบบว่าจริงทุกวันนี้แบบชิลมาก ทุกเรื่องเลยรู้สึกว่าแบบเออค่อยๆทำค่อยๆเป็นไปทั้งเรื่องละครหรือเรื่องหนังอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนังอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ถามคนก็ถามคาดหวังรายได้ไหมเราก็รู้สึกว่า ได้ก็ดีนะคือถ้ามันได้เงินเราดีใจอยู่แล้วแหละแต่เอาแค่เงินที่ลงทุนไปเรา happy แล้วเราก็คงไม่ได้แบบ100 ล้านมันดูแบบโอ้โหฝันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบ มันคืองานแรกทั้งหมดอะค่ะทั้งหนังทั้งละครแล้วตอนนั้นก็ต้องเปิดใจพร้อมสำหรับทุกอย่างแล้วก็ต้องรับให้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หนังเริ่มละครกำลังจะเริ่มแล้วหัวใจล่ะคะเริ่มหรือยัง
เห็นไหมมันก็วนกลับมาเหมือนเดิมยังไม่ได้มีใครยังไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
แฟนเก่าก็ยังคุยกันอยู่บ้างค่ะก็
เออ
ใช่ก็ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีอะไรอะคือช่วงนี้มันเหมือนมันทำงานเยอะอะค่ะ
เราไม่ไปบ่นบ่นท้อๆไหมเธอเราเหนื่อย
เออ
มีบ้างก็ต่างคนก็มีบ่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนแฟนเก่าคนไหน
อ้าว เออ
ก็แบบนี้โอ้นะ ก็ มีคุยกันบ้างค่ะว่าแบบทำงานแบบหนักอะไรเงี้ยบางทีเขาก็บางมันไม่ได้บ่นว่าโอ๊ยเหนื่อยไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่แบบพอโทรหากันบางทีก็จะรู้ว่าอ๋อคงจะเหนื่อยอะไรเงี้ย
เหมือนพี่อนันดาเคยบอกว่าเหมือนโดเริ่มคุยกับหนุ่มคนใหม่แล้ว อันนี้
เออก็คุยแล้วก็ไม่ได้คุยแล้ว ใช่
แสดง
ตอนนั้นตอบเรื่องนี้ไปแล้วนะ
แสดงว่าก็ตอนนี้ก็คุยกับพี่อนันดาอยู่
คุยกับคนหลายคนมากเลยวันวันหนึ่งอ่ะจริงแล้วเพื่อนก็ด่าว่าโทรไปไม่ค่อยรับเพราะว่า มันยุ่งงานมากตอนเนี้ยมันคือตอนนั้นยังไม่อยากให้ <laughs> ตอนนั้นก็อยากเลิกตอบเรื่องอนันดาเหมือนกันนะบางทีอะเขาเบื่อจะถามเขาป่ะหรือมันต้องถามนี่เขาอยากรู้มากเลยเอาจริง
เขาอยากรู้ว่าเราหัวใจเป็นยังไงวะ
มันเป็นปีแล้วนะรู้ป่ะ
เขาเป็นห่วงพี่โดนัทไงอยาก
อ๋อ คือพวกตัวเองใช่ป่ะหรือยังไงเขาก็แบบว่า
ก็เป็นห่วง
พอเมื่อกี้เขาก็แบบเฮ้ยถามเรื่องอื่นเขากันไหมอะทำไมถึงทุกอย่างเลยเขาจะต้องถูกลากมาถึงนันดาทุกที่เลยอะเขาก็แบบ เออ
ตอนนี้โสด
<laughs> ตอนนี้โสดค่ะแล้วก็กับนันดาก็คุยกันบ้างเป็นแบบธรรมดาปกติเจอกันบ้างไม่ได้แบบ ไม่ได้เราไม่ถึงกับเจอกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนังเนี่ยเดี๋ยวก็จะชวนเขามาดูแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ให้เขาดูเพราะว่าอยากทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็เวลาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งบอกเขาส่งให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยโปสเตอร์ก็แบบส่งมาให้เฮ้ยสีไหนดีชอบอันไหนอะไรเงี้ยเราก็ยังคุยกันค่ะแต่มันไม่ได้แบบ กุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังเป็นคนพิเศษที่แบบว่าพร้อมคุยทุกเรื่องเนาะ
เนี่ยต้องสรุปให้เขาไงเขาไม่สรุปได้ปะเขาแบบเขาไม่รู้สรุปยังไงอ่ะเข้าใจเขาไหม ฮะเขามันอินดี้เนาะก็เป็นอย่างนี้ละ เข้าใจเขานิดนึงนะทุกคนโอเคโอเคปะ โอเคยัง ค่ะ